ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
.com
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
มีข่าวว่าพี่จะแยกวง ตกลงแยกไม่แยกครับ
ตอนนี้ยังค่ะ
ยังก่อน
ยังค่ะค่ะยัง
ตอนนี้ยังค่ะก็ด้วยด้วยเรื่องของอะไรหลายๆอย่างก็คือตอนนี้เรายังอยู่อยู่แต่ว่าถ้าส่วนเรื่องอนาคตมันก็ไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วค่ะ
นานๆที่จะเห็นรวมตัวกันได้ครบนะวันนี้
ส่วนใหญ่เราจะรวมตัวกันครบเฉพาะเวลามีงานคอนเสิร์ตอะค่ะแล้วก็บางทีงานแบบงานของบริษัทหรือว่างานที่จะต้องออกแล้วไม่ได้มี perform อะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครมาได้ก็มาใครมาไม่ได้ก็ไปทำภารกิจของตัวเอง
มีอะไรบ้าง
ก็ประมาณปลายปีนะคะน่าจะเพราะว่าตอนนี้เพลงก็คือตอนแรกที่บอกว่าจะออกกลางปีอะแต่ว่าเพลงก็หลังจากที่เราตั้งใจทำกันมากนะคะก็เลยเพลงมันก็เลยต้องพิถีพิถันกันหน่อยเพลงที่ทำมาตอนแรกก็ไม่ผ่านแล้วก็คงต้องรอประมาณปลายปี
ขออนุญาตถามหน่อยเหมือนมีข่าวว่าในวงแบบมีแอบมีปัญหากันอะไรอย่างนี้จริงไม่จริง
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะอยู่กันมานานเท่านี้แล้วก็คงแบบก็เลยจุดที่จะมานั่งแบบทะเลาะกันหรือวงแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งมันจะต้องแยกย้ายกันไปมันก็อาจจะคือของทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะคือถ้าสมมติว่าจะต้องแยกย้ายจริงๆมันมันก็คงเป็นเป็นเรื่องเรื่องความเหมาะสมมากกว่า
เป็นเพราะแบบทุกคนนี่แบบมีงานอย่างอื่นมาหมดอย่างมีหนังมีอะไรอย่างนี้ทุกคนมีรายการอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยแบบไม่ได้ทำเพลง
ก็ส่วนหนึ่งอะค่ะก็เวลาเวลาที่จริงๆแล้วปกติอะเราออกเทปกันมา ประมาณสิบปีนะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะมุ่งมั่นทำแต่เรื่องของ เกิร์ลลี่ เบอร์รี่ อย่างเดียวแต่พอ ประมาณเมื่อสองปีสามปีที่แล้วเนี่ยแต่ละคนก็เริ่มมี เขาเรียกว่าอะไรอะงานเป็นของตัวเองพอแต่ละคนเริ่มมีงานเป็นของตัวเองเนี่ยทำให้เวลาที่จะตรงกันเนี่ยมันเลยค่อนข้างยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไง เกิร์ลลี่ เบอร์รี่ ก็ยังจะคงต้องทำเพลงต่อไป
อย่างมันมีข่าวว่า ซี่กับแนนนี่ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะตรงนี้รัสเซียหน่อยว่ามันจริง
อ๋อจริงๆไอ้การที่แบบเราอยู่กันอย่างนี้แล้วจะเถียงกันหรือมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆมัน เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่ได้เป็นอะไรเรื่องใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนก่อนก่อนหน้านี้เราก็ ทะเลาะกับกิ๊ฟซี่ <laughs> ก็มีค่ะอ่ะ
ตามภาษาผู้หญิงอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ทำงานอ่ะแดนนี่
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
อ๋อเปล่าค่ะปกติ
เฮ้ยระวังฉากฉากเราฉากไม่ได้ ในนี้ไม่ได้ยิน
อะไรนะคะ นันนี่ไม่ได้ยินคำถามพูดว่าอะไรนะคะ
ไม่ได้ มีข่าวว่าทะเลาะกับซี่
อ่าฮะ อ่าฮะปกติค่ะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
เราก็คงมีแบบในเรื่องของการทำงานมันคงมีความแบบที่ต้องเถียงกันอยู่บ้าง แล้วก็มีปัญหากันบ้างนิดหน่อยอยู่แล้ว ก็เป็นอย่างนี้มาอยู่แล้วมานานแล้ว
ก็ยืนยันว่าเดี๋ยวปลายปีนี้ก็ยังจะได้มีผลงานของพวกเราได้เห็นกันอยู่เนาะ
ก็ ก็หวังว่าจะปลายปีนะคะ เพราะว่า เพราะว่าจริงๆมันก็ติดหลาย ๆ อย่างจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้าง จะช้าแล้วก็แบบไม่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 เป็นไปตาม plan เลย แล้วก็มันก็มีเรื่องของ ที่เราคาดหวังในเรื่องของความแบบคุณภาพของงานมันก็ค่อนข้างจะมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเออเออเอออะไรเงี้ยออกออกไปก่อนต้องออกทุกปีแล้วอะไรเงี้ยเราเราก็เลยในเรื่องของแบบจังหวะเวลาที่มีแล้วก็จังหวะของสิ่งที่แบบอะไรอีกที่มันจะแบบแปลกใหม่อะไรเงี้ยมันก็ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าจะปลายปี
มันไม่ใช่เพราะว่าสมาธิในวงต่างคนต่างทำงาน แล้วมันทำให้ดูในการที่จะรวมตัวทำอะไรอัลบั้มมันยาก
อันนั้นมันก็อาจจะ
เกี่ยว
ส่วนหนึ่งค่ะ
เกี่ยวมีส่วนค่ะ และอีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่กิ๊ฟท์ซ่าบอกก็คือเรื่องเรื่องของงานเพลงหรือว่าเรื่องของชุดเรื่องของอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันคือองค์ประกอบหลักที่ทำให้เราแบบว่า อยากจะทำให้ออกมาดีที่สุด แล้วก็ทำให้พวกเราชอบมากที่สุดก็ค่อยออกมา ก็คือถ้าสมมติว่ายังไม่ดีเราก็ยังไม่ออก
ครับ บ้างเงียบๆไป
ฮะ หนุ่ม
แต่ละคนเป็นไงบ้างครับ
เออ
ว่างดีกว่าค่ะว่างว่าง
เฮ้ยอ่า
dead air
เดได้
dead air หนุ่ม
เบลไงเบล
อะไรเล่าไม่เกี่ยว
เบลกำลังหาแฟนอยู่ค่ะ ถ้าใครมีผู้ชายดีๆ ก็แนะนำให้เบลรู้จักหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากนะกิฟเซอร์
ไม่ไม่จำกัดใคร
ไม่ไม่จำกัดเลย
ไม่จำกัดค่ายไม่จำกัดอายุ
โอ้ขอบคุณมาก
แต่หน้าตาเดี๋ยวต้องลองส่งรูปมาทางไลน์ดูอีกทีนะคะ
หน้าหน้าตานี้ไม่ใช่เบลสแกนคนเดียวนี่แบบเพื่อนทั้งวง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว